สบายดีพ่อแม่พี่น้องกินข้าวแลงมื้อนี้
อ๋อมาไหมครับ
อีน้อยยังเรียมข้าวพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง มาเริ่มกินข้าวครับ
สบายดีป่ะลุง
ปนปลา
อืม
กินข้าวกับอันป่นปลาพี่น้องป่นปลาขอน้อย ป่นปลาขอให้เนาะกับผักกาด แซ่บๆพี่น้องแล้วก็แกงปลา แกงปลาขอป่นปลาขอเนาะ เบิ่ง แคปเจอร์มึงรู้จักบาท กินข้าวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคู่ทุกคน
มาแข่ง
ยังเอน่ะหัวมันน่ะ
มาแข่ง
หลวงมันจะหัวมันพุ่นแหละ จำปวดนั่นน่ะ
กินข้าวพี่น้อง
ยอมอยู่เด้อเด้อ
แซ่บๆ
เดี๋ยวเขามันนะ
นี่ก้ำข่าวบ่ฮัม
อืมเห็นไหมมันแล้ว
ฮะ อ่าฮะ
โอ้ย
ระเบิดเป็นปั่นหรอก
เอ
เห็นเป็นข้ามเขานั่น
อ ยำ
กินข้าวแลงพี่น้องแซ่บๆกับอีน้อยพี่น้องเอิ้นปลาลุงกินข้าวนำนะแม่ อีน้อย
นั่นแหละ
ลุงเอ้ยมากินกันนะลูกพี่เด้อ
มันเป็นเออว่ายน้ำเพิ่ม
เดี๋ยวกล้องพูนเออนะ
เออเรียกใส่กล้องโพน
หัวหล่อน
อืม
เขาไปหามันนอนในดาวของเขาแม่นั่นแหละ ยังไม่เห่ามันน่ะ
เปิดพัดลมอันเดียว
มีอัน
ไม่เอาบอก
เอฟ ซี ผู้หนึ่งถามเขามาว่า บ่าวอะนะเป็นหยังเวลากินข้าวแล้วคือมักลูบหัวแท้ว่าซะ
อ๋อ เขามันติดมือพี่น้องเลย เขามันติดมือ
มี มีผู้มาตอบให้ว่าคือผู้เฒ่าบ้านนั่น บ้านข่อยว่าซะย้านข้าวติดมือว่าซะลูบผมก่อนกินข้าวว่าซะ
อืม
มาตอบให้สองคนเด้อเนาะมีสองคนมาตอบให้
อืม
ติดมือพี่น้อง
บ้านนอกบ้านนาก็ได้แหละพี่น้องเอ้ยข้าวโบราณ ลูบหัวอยู่ล้วนๆผู้เฒ่าตะกี้
หัวหัวสะอาดพี่น้อง
สมัยนี้เพิ่นยังมีอยู่
สะอาดอยู่
บังคับมันมาคือดาวดิ
อืม
เดี๋ยวเขาเบิ่งว่าที่
อืม
มันคือเอง
อืมแม่บ่สดดอกกินโลด อืม แม่เจ็บแขว อืม
กินแล้วนะครับ
เจ็บแขว
เครื่องพิษว่าจะเครื่องมันเครื่องหน่อย
อืมแก๊กเลย ปิดแต่ว่าอย่างบ่คือไงอ่ะ
มันบ่ค่อยจะแจ้งปานนั้นเนาะ
ก็พอลงลงลง
สีมันมืดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ข้อหมดนะ
มาแข่งอะ แค่กระซ้ำมาแล้ว เขามีกระซ้ำก็เป็นตู้เย็นเด้อ ตู้เย็นดาวเดือดลูกไหมลูก ดาวประเจิดประเจิด คืออยากซีรัวๆนะแบบมืดๆหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดอกไฟมันบ่ค่อยแจ้ง
เมื่อเปิดชุดหรือบอก
ชุดแล้ว นะ เป็นอะไรก็อดเบิ่งอดส้มเนาะกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งถิ่มเพิ่งปลาสองยายเงิงไปใส่ได้พี่น้องเอ้ย
ห่อนว่ะ
ปล่อยไปเลย
มันวนข้างออก
มาแข่งหัวโหลนตอนนั้น
อืม
เรื่อง
เดี๋ยวกินโหลดมันจังแซ่บหนังมันสิหยาบๆไปหน่อยหนึ่ง
มันเป็นอะไร
น้ำใกล้แล้วครับ
เออจำมาแล้ว รัดเขาตัวเบื้อแรกเขาน่ะ เบื้อเขาบอกแม่เด้อ
อีน้อยก็เพิ่นก็กินข้าวเก่งเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจ่อยจะเพิ่นเป็นพี่สัง
นี่คนปลาดุกเย็น
ขาดวิตามิน
ไม่ได้อยากฟังเลย
มด
ข้าวเบิด
นี่เลยพี่น้อง
ไปแล้วหนึ่งยังสามพี่น้อง เอาเบิ่งบัดนี้ สามหน้าร้านเนาะไผสิไปก่อนไผ
อืมไอ้กองกองแล้ว
อืม
เป็นหมา
อืมอืม
น้ำบ่ได้ไผหยังดอกข้อยสิตักใส่นั่นแต่มันบ่ได้ใส่ก็เลยปรุงไว้หั่น
อื กินยังก่อน สดเลยนะ
ส่วนปลา
ไม่กินส่วนส่วนน้อย ไปไม่ไปเอา
บ้าเนี่ยมันนะ ปิดมาหามันถึงดิมันยากอะไร มันบ่ถึงก็เลย อืมเนี่ยยื้อเอา
อืม ออกทางได้อืม
แต่จะลดคะแนนไปบอกว่าไม่ได้กระแจ
บ่มาคอยลุก
อย่าพึ่งได้สิขับบ้าธงเพื่อนประโสนหรือคันแดงนะ
เอาได้คือไปพูด
ให้ผมมาส่งนี่ออกนะ แล้วบอกงานมึงมา
นั่งกับไปเบอร์สองกับไปขับเบอร์สองคันนี้
เรื่องแล้วหิวนอนไปเรียกไปงาน
เอาเซล่ามาค่ะ
ว่าซื้อหางนี่ใส่บ่
เข้าแล้วสิ
ชื่อเซล่ามาคูใส่
ผู้ดีรถบ่ว่า
จะดีปาก แค่กระยาเรืองอ่ะมันอยากหน้ากินได้ค่ะ
ขั้นๆนะอีกนะ
อืมกระเรืองค่ะ
ใส่บ้าไปบ่
เวอร์ออกเวอร์ออก
ยาน้ำมันเรืองอ่ะ
เอาหมด
มา
อืม
หนองนะหนอง มันจ้าง
อืมจะถอเคาะถอขอเด้อเด้อมื้อนั้น อี
มันบ้า
อืม กินกิน สองนาลานสามสามก้อนเสาพี่น้องเอ้ย บ่เบิดบ่ยอมหย่าได้พี่น้องสามก้อนเสาพุ่นน่ะคอยถอกแหน่มันสิมีขี้ในพื้น ค่อยๆถอก
มากกว่าก็บอกเอาเนี่ย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินะ สิเป็นน้ำต้มปลาพ่อแม่พี่น้อง ที่เฮาเหลือจากป่นแล้วเฮาก็มาเทใส่กระซาม
ไม่เป็นน้ำหัวเทียด
ไม่ใช่เนาะ ปลาเด็ก ก็คือว่าเราจะเอาไปเกลือม้าพี่น้องเอ้ย คือหน่อยแท้มาม้าบดีค่ะเบิดมือ
เอาไปเบิ้งมันสิกินขั้นแตกแล้วค่ะ
เบิดได้ ยัง
ไม่เนียงเมื่อแตก
แต่เอามาจานจะเลยบุคั่นก่อนจะดีเออไข่ดอกน้ำมันร้ายน้ำมันเป็นพวง หน่อยโพดเลยนะบ่อิ่มดอก
เบิ้งเดี๋ยวจะบอกข่าวไม่กิน
อ่า
นะ
กูบอกให้ขั้นมันแตกจะมาเอาหนักมันหัว
อืมน้ำมันก็แตกแหละ
อีกหน่อยหนึ่งนะ
ใช้อีกน้ำ หันมาเบิ่งทั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะมาอีหน่อยเพิ่นกินผู้เดียวน้องอีหน่อยเพิ่นเหลือผู้เดียวพี่น้องเอ้ยโอ้ยเพิ่นกินเบิ่งเบิ่งเพิ่นกินเด้อเนาะ
อืม
อืมเขาบ่บอกปั้นเขาเองเนี่ย
แซ่บบ่ฮะ แซ่บบ่ตอบกับแม่
สุดยอด
เลย
เออ โดยแซ่บอยู่เป็นโดยเบิ่งก้างเด้ออืมพอแล้วค่ะโอ้ย
เหลือแต่อีหน่อย กินอีหน่อยลุย สดเบิ่งเบิ่งเบิ่งคำใหญ่ๆดูเพิ่งเพิ่งอ่ะเบิ่งใกล้ๆดูคำสดคำใหญ่ๆนะคำคือเก่งนะอ่ะสด
อืม อืมโจด
อีหน่อยคำใหญ่พี่น้อง เออ โอ้กินสิได้ใหญ่ไวๆบ่ยอมใหญ่นะมันจักเถื่อเพิ่นมักสดได้พี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วแหละพี่น้อง เออแซ่บบ่
อืม แซ่บบ่
เลย
เออ โดยกี่ใช้ไซส์กี่สี่ลูก
โอ้เอาใหม่เลยคำหนึ่ง
น่อแซ่บ
เพิ่นก็ เพิ่นเอาคำขาวใส่เลยพี่น้อง
เลี้ยงง่ายพี่น้องเอ้ยบ่เพชรกับบ่ยาก
ยายเงิงเพิ่นว่าเลี้ยงง่ายเพิ่นว่ากินได้ทุกอย่าง
เพชรกับบ่ยากพี่ช่างกับบ่ยากกินไปเบิด
ผู้ใหญ่กินหยังกินได้เบิด ว่าแต่แนวกิน ว่าแต่แนวกินนะเพิ่นกินได้เบิด
ไง
อืม อืม
เบิ่งคำสุดท้ายเนาะพี่น้องมันนี่อีสดคำใหญ่
มันเบิดชุดถ่ายแล้ว
อืม
อิ่มแล้วบ่ครับ
พอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เออยังค่ะ
ยังบ่
อืม
ยังเอาอีกคลิปคำหนึ่งซะนะ
อืมยื่นไว้ก่อน
กินจนหมดแล้วตก
ขอปิดคลิปเนาะลาพี่ลาน้องไปกับอันอีหน่อยกินข้าวคำใหญ่ๆนะพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีไปลูก
สบายดี
อืม